สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม หกห้า วันจันทร์แล้วเนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขนะ แนวทางของลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด นะคะ ก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าแปด สามตัวก็ เก้าหกแปด ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้า แปดห้าหก หกแปดศูนย์ ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าหกหกเก้า เก้าแปดแปดเก้า จับคู่ไขว้เอานะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมซื้อลาวสามัคคี วี ไอ พี ด้วยเด้อ สี่ตัวเนี้ย สามัคคี วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ ตัวรองก็คือ สาม กับ หก นะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เก้า เน้นรูดตัวเด่นนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่ระวางไว้นะคะ ตัวรองก็คือ สาม กับ หก ก็ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกแปด หกเก้า เลยเนาะ สามตัวก็ หนึ่งสี่สอง สี่หกหนึ่ง สามหกศูนย์ หนึ่งสามหก หกสี่สอง จับคู่ก็ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หกสามสามหก หกสี่สี่หก นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมมาขึ้นไปซื้อลาว วี ไอ พี ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นแค่นั้นนะคะ เพื่อนๆทุกคน ตัวรองถ้าจะซื้อก็ซื้อหัว ตัวหัวแล้วก็หัวท้ายนะคะ หัวท้ายเด้อ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ